ห้องน้ำเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราถึงเรียกสถานที่ที่เราไปทำธุระส่วนตัวและชำระล้างร่างกายว่าห้องน้ำทั้งๆที่บางทีเราก็ไม่ได้เข้าไปอาบน้ำเสมอไป เบื้องหลังชื่อเรียกง่ายๆนี้ มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจซ่อนอยู่ค่ะ ในสมัยโบราณ ความเป็นส่วนตัวในการทำธุระส่วนตัวอาจไม่ได้มีมากเท่าปัจจุบันนะคะ ในหลายวัฒนธรรม ผู้คนอาจจะใช้พื้นที่เปิดโล่ง หรือมีส้วมหลุมง่ายๆ ที่ไม่ได้เน้นเรื่องความสะอาดหรือสุขอนามัยมากนัก เมื่อสังคมเริ่มพัฒนาขึ้น ความต้องการสถานที่ที่เป็นสัดส่วนและถูกสุขลักษณะก็เพิ่มมากขึ้น ในประเทศไทยเองคำว่าห้องน้ำมีรากศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากการรวมคำว่าห้อง ที่หมายถึงบริเวณหรือส่วนที่กั้นไว้ และน้ำที่สื่อถึงการชำระล้าง ในอดีตจริงๆ แล้ว สถานที่ที่ถูกเรียกว่าห้องน้ำอาจจะเน้นไปที่การอาบน้ำจริงๆ ก็เป็นได้ค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่ยังไม่มีระบบประปาที่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ การมีห้องสำหรับอาบน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญ คำว่าน้ำในบริบทของห้องน้ำจึงน่าจะสื่อถึงการชำระล้างในภาพรวม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอาบน้ำเพียงอย่างเดียว ในหลายวัฒนธรรม น้ำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสะอาดและสุขอนามัย รวมถึงพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการชำระล้างร่างกายและจิตใจ ลองนึกภาพนะคะ ในสมัยก่อน การมีแหล่งน้ำที่สะอาด และการมีพื้นที่สำหรับชำระล้างร่างกาย ถือเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขอนามัยของชุมชน ดังนั้น การเรียกสถานที่ที่ใช้ในการทำธุระส่วนตัว และชำระล้างร่างกายโดยรวมว่า ห้องน้ำจึงอาจเป็นคำเรียกที่ครอบคลุม และสื่อถึงจุดประสงค์หลักของการมีพื้นที่นั้นๆ ในยุคแรกๆ ค่ะ ลองมาดูภาษาอื่นๆ กันบ้างค่ะ ว่าเขามีคำเรียกสถานที่แบบนี้ว่าอะไรกันบ้าง ในภาษาอังกฤษคำที่ใช้บ่อยคือ bathroom ซึ่งก็มีคำว่า bath หรืออาบน้ำอยู่ด้วย เช่นเดียวกับภาษาไทย บางครั้งก็ใช้คำว่า toilet ซึ่งเน้นไปที่สุขภัณฑ์โดยเฉพาะ ในภาษาญี่ปุ่นมีคำว่า Oterai Oterai ซึ่งมีความหมายโดยตรงว่าที่ล้างมือ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการทำความสะอาดมือหลังทำธุระส่วนตัว ส่วนในภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า Toilet ซึ่งก็คล้ายกับภาษาอังกฤษที่เน้นไปที่สุขภัณฑ์ การเปรียบเทียบคำเรียกในภาษาต่างๆ ทำให้เราเห็นว่าแต่ละวัฒนธรรมอาจจะให้ความสำคัญกับ aspect ที่แตกต่างกันไปของสถานที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำ การขับถ่าย หรือการล้างมือ สรุปได้ว่าคำว่า ห้องน้ำในภาษาไทย น่าจะวิวัฒนาการมาจากความสำคัญของการมีพื้นที่สำหรับชำระล้างร่างกาย ซึ่งในอดีตอาจจะเน้นไปที่การอาบน้ำเป็นหลัก ก่อนที่จะขยายความหมายรวมถึงการทำธุระส่วนตัวด้วย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำทุกครั้ง แต่ชื่อนี้ก็ยังคงถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย และเป็นส่วนหนึ่งของภาษาที่เราคุ้นเคย การทำความเข้าใจที่มาของคำศัพท์ง่ายๆ แบบนี้ ก็ช่วยให้เราเห็นถึงวิวัฒนาการทางภาษาและวัฒนธรรมที่น่าสนใจได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวเบื้องหลังคำว่า ห้องน้ำที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เคยสังเกตกันไหมคะว่า ในภาษาถิ่นของแต่ละภาคในประเทศไทย มีคำเรียกห้องน้ำที่แตกต่างกันออกไปอีกบ้างหรือเปล่า ถ้ามีลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวสนุกๆ และความรู้เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็นกันทุกวันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรู้ที่ซ่อนอยู่อีกมากมายที่น่าสนใจอีกนะคะ